มีพระเกศคุ้มครองดวงชะตาอยู่นะครับคนเหล่านี้มีเส้นไหนเราตามมาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่มีพระเกศมีพระมีเทพคุ้มครองดวงชะตาอยู่เนี่ยนะครับเขาจะมีเครื่องหมายกากบาทนะครับเกิดขึ้นกลางฝ่ามือนะครับกากบาทเส้นนี้อาจจะเกิดขึ้นลอยๆกลางฝ่ามือนะครับอยู่ระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจหรือว่าจะเกิดจากการตัดกันระหว่างเส้นวาสนานะครับกับเส้นแขนงที่ออกจากเส้นใจก็แล้วแต่ให้เกิดสัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือเห็นได้ชัดนะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ต้องเห็นได้ชัดนะครับ คนพวกนี้เขาจะมีจิตใจที่เข้าถึงจิตวิญญาณหรือว่ามี sixth sense นะครับเป็นคนที่ฝันแม่นนะครับสามารถทำสมาธิได้ ช่วยเหลือคนได้นะครับ อยู่ในกลุ่มพระกลุ่มครูกลุ่มหมอดูนะครับใครเป็นหมอดูมีเส้นนี้เป็นได้แน่นอนนะครับ เป็นอะไรที่แคล้วคลาดนะครับเราเรียกว่าดวงศัตรูพ่ายนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะครับและที่สำคัญมีพระเกศคุ้มครองอยู่นะครับคนผู้นี้เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีแล้วก็ชดใช้กรรมเก่าที่มีอยู่นะครับ